สวัสดีครับผม SxzCondz วันนี้เราจะมาพูดถึงเกม Arena of Valor Battlefield สี่จุดศูนย์ ขอย้อนวันวันอันขมขื่นไปที่ซีซั่นสิบเจ็ด ผมขอโทษด้วยที่ผมหาภาพจากซีซั่นสิบเจ็ดไม่ได้ ไม่ได้อัดนะฮะ แต่ที่มั่นใจได้แน่ๆเลยก็คือซีซั่นสิบเจ็ดเนี่ยถือว่าเป็นซีซั่นที่ผมผิดหวังมากที่สุด และซีซั่นสิบเจ็ดเนี่ยในมุมมองของผมเป็นซีซั่นที่แย่ที่สุดของ RoV เลยก็ว่าได้ เพราะนอกจากลูกเล่นประจำฤดูกาลที่ดูยังไงก็ไม่ work แล้ว ยังมีการ downgrade กราฟิกอย่างหนักมาก และหลังจากนั้นมาผมก็แทบไม่ได้เล่นเกมนี้เลย นะหรือเล่นก็น้อยอยู่พอสมควร แต่หลังจากซีซั่นสิบแปดที่มาในโหมดกับแชมเปี้ยนชิพผมก็เลยลองอัดดูบ้าง มันมันก็สนุกดีเหมือนกัน มันก็ให้ feel แบบการแข่งขันอะไรอย่างนี้ แต่หลังจากนั้นน่ะ หลังจากนั้นผมแทบไม่ได้เล่นเลยฮะ เล่นก็น้อยมากๆ และซีซั่นสิบเก้าที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่ๆ มันก็แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ลูกเล่นประจำฤดูกาลก็ไม่มี ถ้าจะให้ผมนิยามซีซั่นสิบเก้าสำหรับผมเนี่ยมันเหมือนกับซีซั่นสิบแปด phase สองซะมากกว่า ถ้าจะให้เรียงไทม์ไลน์เลยก็คือซีซั่นสิบเจ็ดมันทำให้ผมผิดหวังมากที่สุด และผมแทบจะไม่หวังอะไรกับเกมนี้แล้วซีซั่นสิบแปดมันก็พอเพิ่มความหวังให้อยู่นิดหน่อย และความหวังผมก็สลายในทันทีในซีซั่นสิบเก้า คือหลังจากซีซั่นสิบเก้ามันก็ไม่มีอะไรให้หวังแล้วอะมันทำให้ผมตระหนักได้ว่าหลังจากซีซั่นสิบเก้าแล้วถ้าซีซั่นยี่สิบออกมาแย่อีก ผมอาจจะเลิกเล่นเกมนี้ไปเลยก็ได้ แต่อยู่ดีๆวันที่ สิบแปด กรกฎาคม วันที่ผมอัดอยู่เนี่ยแหละ อยู่ดีๆก็มี trailer ของ RoV ปรากฏขึ้นมาอยู่หนึ่ง trailer ตอนแรกผมก็มองมันผ่านเพราะคิดว่ามันน่าจะเป็น trailer เพื่อโปรโมทโหมดใหม่นะฮะ นั่นก็คือ Transforming Battle นั่นเอง แต่พอผมกดเข้าไปแล้ว ผมกลับคิดผิดถนัดเลย พอผมเห็น trailer นี้ขึ้นมาผมรู้สึกว้าวมากๆ เพราะว่าผมไม่คิดเลยว่าเขาจะประกาศ สี่จุดศูนย์ เร็วขนาดนี้ เพราะคุณก็รู้นี่ ตอนนี้มันเพิ่งเริ่มซีซั่นสิบเก้า เองนะ แล้วประกาศไว้ว่าครบรอบ ห้า ปี RoV ซึ่งแน่นอนมันหมายความว่าเราจะได้เล่น patch นี้ในซีซั่นยี่สิบ กัน ตอนนี้เหมือนความหวังของผมเริ่มกลับมากับเกมนี้แล้ว และผมก็คิดเลยว่านี่แหละสิ่งที่ RoV ควรเป็น ควรอัปเดตอยู่ตลอดเวลา แต่ร่ายยาวมาขนาดนี้แล้ว ชื่อคลิปก็บอกอยู่ว่าเป็นการวิเคราะห์ trailer จะให้มาบ่นอย่างนี้ก็ดู clickbait ใช่ไหมล่ะ งั้นเรามาวิเคราะห์กันเลยดีกว่า มาดูระบบแรกที่เขาเพิ่มเข้ามาดีกว่า นั่นก็คือระบบกลางวันกลางคืน ถ้าใครเคยเล่น Dota มาจะรู้จักระบบนี้เป็นอย่างดี คือผมไม่รู้ว่ามัน work หรือเปล่าสำหรับเกมนี้ เพราะว่าถ้าใครเคยเล่น Dota มา Dota เป็นเกมที่ยาวและนานมากๆ ถ้าใส่ระบบมาก็คงไม่แปลก แต่ถ้าเทียบกันกับ RoV เนี่ย RoV เนี่ยเป็นเกมที่เร็วมากๆ เร็วกว่า Dota หลายเท่า ซึ่งเราก็ไม่เห็นนะว่าเราจะเห็นกลางคืนก่อนที่เราจะจบบ้านหรือเปล่า หรือว่ากลางวันกลางคืนมันจะสับแบบเร็วมากๆ อันนี้ก็ต้องดูต่อไปแล้วกัน แต่ที่ที่จะให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งเลยคือฉาก ฉากของเกมนี้ดูเปลี่ยนไป ถ้าเทียบกับฉากเก่าอ่ะ มันจะเปลี่ยนไปแบบค่อนข้างได้ชัดเลยแหละ เดี๋ยวผมจะเทียบฉากเก่ากับฉากใหม่ให้ดูเลย อันนี้คือฉากปัจจุบันนะฮะ และฉากนี้คือฉากใหม่นะฮะ คือถ้าพูดถึงพื้นที่ของ Might Golem patch ปัจจุบันเนี่ย มันจะเป็นหน้าของ Might Golem แบบเห็นได้ชัด แต่ถ้าเป็น patch ใหม่เนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่ามันจะเป็นเพียงแค่คริสตัลที่ผุดขึ้นมา ไม่ได้เห็นเป็นหน้า Might Golem แบบชัดๆ ซึ่งผมคงคาดว่าทั้ง Might Golem และ Sage Golem เนี่ยที่เป็นม็อบฟ้า รวมถึงม็อบอื่นๆที่อยู่ในป่าด้วย ก็อาจจะถูก remodel ใหม่เช่นเดียวกัน เรามาดูตัวที่ถูก remodel อย่างเห็นได้ชัดเลยนั่นคือ Dark Slayer กับ Abyssal Dragon Creus เขาพูดถึง Dark Slayer ก่อนแล้วกัน Dark Slayer เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นโมเดลที่เท่มากๆคือแบบโคตรเท่อะคือชอบมากอะมันเห็นมือพลังงานแบบโฟฮามัน คุณจะเห็นแบบพลังงานของมันนะพลังงานสีม่วงนั่นแหละ ผมไม่รู้ว่าเขาจะเพิ่มฟีเจอร์อะไรให้ Dark Slayer กับ Abyssal Dragon หรือเปล่า อันนี้ต้องรอติดตามกันต่อไป เราพูดถึง Dark Slayer กันอีกสักอีกนิดนึงก่อนแล้วกัน คือถ้า Dark Slayer เป็นอย่างนี้ มันจะเกิด plot hole ขึ้นมาว่า เอ้า Dark Slayer ตัวเก่าหายไปไหน เพราะว่าในเนื้อเรื่องมันมีเกล็ดของ Dark Slayer และ Dark Slayer ตัวใหม่เนี่ย ดูยังไงก็ไม่มีเกล็ดอ่ะ อันนี้ก็ต้องรอให้ผู้พัฒนาออกมาพูดอีกทีหนึ่งแล้วกัน มาดูอีกตัวหนึ่งเลยก็คือ Abyssal Dragon Cretus ซึ่งบอกตรงๆเลยว่าผมก็ชอบมากเหมือนกันนะสำหรับม็อบตัวนี้ มันเหมือนเป็นการตีความใหม่ของ Abyssal Dragon คือ Abyssal Dragon ตัวนี้น่าจะอยู่ฝั่งแสงเลยครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะตีความไปยังไงนะฮะ เพราะว่าสิ่งที่ผมตีความมันก็คือสิ่งที่ผมคิดขึ้นมาเอง โอเค คลิปนี้ยังไม่จบนะ เรามาวิเคราะห์กันเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงแล้วกัน โอเค อย่างที่ผมเพิ่งบอกเมื่อกี้ว่าทั้ง Sage และ Might Golem อาจจะถูก remodel ซึ่งก็ใช่ครับผม ฉากของ Sage Golem ก็ถูก re ไปเหมือนกัน ซึ่งถ้าใครสังเกตนะครับว่าฉากของ Sage Golem เนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไง ก็นี่แหละครับ ฉากของ Sage Golem เนี่ยมันจะกลายเป็นไม้ ซึ่ง patch ปัจจุบันหรือ patch ก่อนๆเนี่ยมันจะเป็นหินรูปแบบอย่างนี้เลย ตอนนี้คือคิดไปได้เลยว่าทั้งป้อมทั้งป้อมใหญ่ทั้งบ่อน้ำพุก็อาจจะถูกเปลี่ยนไปด้วยเช่นเดียวกัน ย้ำว่าอาจนะครับ บางอันอาจจะไม่เปลี่ยนก็ได้ แต่เราไม่รู้นะครับว่าโมเดลจะเป็นยังไง อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป เออแล้วก็ขออีกเรื่องหนึ่ง ผมคิดว่าตัวละครนี้อาจจะเป็นตัวใหม่ก็ได้ ถ้าไม่ได้รับลาวิลที่อยู่ข้างขวานะ ตัวนี้อาจจะเป็นตัวละครตัวใหม่ ซึ่งน่าเป็นสาย support ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นสายอะไรและมันจะมี skill เป็นยังไง อันนี้ต้องรอต่อไป สำหรับการวิเคราะห์ patch สี่จุดศูนย์ นี้ อันนี้ผมก็ถือได้ว่าน่าสนใจมากๆนะฮะ เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อีกหนึ่งครั้งของเกมเลยก็ว่าได้ และถึงแม้มันอาจจะไม่ใช่ครั้งที่ดีที่สุด แต่มันอาจจะเป็น patch ที่ดีมากๆแน่ๆ และผมรับประกันเลยว่ามันจะไม่แย่แน่นอน และดูจากภาพน่าจะเป็นเกมเวอร์ชันอัลฟาด้วยสิ ไม่ใช่ beta เพราะว่าในเซิร์ฟ beta เนี่ยผมยังไม่เห็นเลย ส่วนนี้สวัสดีแล้วเจอกันคลิปหน้า ซึ่งไม่รู้ว่าจะลงตอนไหนนะฮะ ยังไม่ได้อัดสคริปต์เลย เออแล้วถ้า patch นี้มันบ๊วยแล้วกูจะหน้าแตกขนาดไหนวะเนี่ย